เรื่องต่อมาอีกเรื่องหนึ่งที่เด็กนักเรียน ชอบงงนะครับ คือเรื่องการหาพื้นที่ผิวรูปเรขาคณิต หลักมีง่ายๆอยู่ 3 ข้อ ข้อที่ 1 คิดดูก่อนว่ามีพื้นที่ผิวกี่ลูก 2นำแต่ละลูกมาคำนวณหาพื้นที่ 3นำพื้นที่ที่ได้เนี่ยมารวมกันถึงจะได้คำตอบ เช่น ดูตัวอย่างนี้นะรูปเป็นอย่างนี้ นะครับหนูก็ต้องดูว่ามีพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยส่วนอยู่2ลูก หนูก็เอาเข้าสู่สามเหลี่ยม12คูณฐานคูณสูงคูณ2รูปเศษ2ฐานคือ4สูงคือ 1.5 แล้วคูณ2รูปจะได้6ตารางเซนติเมตร ต่อมามีด้านข้างที่เป็นผืนผ้าอีก2รูปเพราะมันมี2ข้าง นะฮะตรงนี้เราไม่รู้ด้านนี้เราไม่รู้เราใช้ปีตาโกรัสมาช่วยนะครับ c กำลัง2เท่ากับ 1.5 กำลัง2บวก2กำลัง2เท่ากับ 2.25 บวก4ได้ 6.25 ถอดรูทออกมาได้ 2.5 2.5 ปุ๊บเรารู้แล้วกว้าง 2.5 ยาว 5 ตามอาจารย์มานะครับตามอาจารย์มานะฮะเพราะอันนี้เป็นผืนผ้า4ผืนผ้ามี2รูปแล้วก็ 2.5 คูณ 5 คูณ 2 รูปได้ 25 ตารางเซนติเมตรแล้วเหลือส่วนฐานอีกฐานคือส่วนข้างล่างตรงนี้ครับตามอาจารย์มานะลูกนะ ตามอาจารย์มานะคือส่วนตรงนี้ นะฮะก็คือ4คูณ5นะได้20เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวทั้งหมดหนูก็ต้องเอาพื้นที่ทั้งหมดมารวมกันคือ6บวก25บวก20ก็ได้51ตารางเซนติเมตรนะครับใครสนใจเรียนพิเศษนะฮะโทรมาที่ 0819873348 โรงเรียนอยู่ชาโอภาสนะครับ สวัสดีครับ